สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่ง อันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เริ่มต้นใหม่ วันนี้จะทำอะไร วันนี้มาเล่น Minecraft ไหม จะมาเอาชีวิตรอดคืนแรก เป็น อี พี ที่หนึ่งเลยครับ อันเก่ามันหายไป เอาใหม่ เอาใหม่ คืนแรกต้องทำอะไรบ้าง คืนแรกคงเริ่มมาเราก็ตัดต้นไม้ก่อนเลย ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ก่อน อันเก่าไม่รู้มันหายไปได้ยังไง พอเข้ามาปุ๊บโลกมันก็หายไปเลย โอเค ได้ต้นไม้ละหนึ่งต้น เราเกิดมาเราก็อยู่กลางพวกหมูทั้งหลาย ปึ๊บวิ่ง ปั๊บปั๊บ โอ้โห ไก่ ครบเลย สารพัดสัตว์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอข้าวนิดนึง ไว้ปลูก วันนี้ก็น่าจะคืนแรกก็คงต้องหาที่หลบบ้านนั่นแหละ แล้วก็ต้องหาอาหารให้ได้ก่อน สักนิดนึง ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ที่ต้องทำ เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องทำมากล่องคราฟก่อน อย่างแรกเลย กล่องคราฟหนึ่งกล่อง ตรงนี้มีผึ้งด้วย กล่องคราฟ ต่อไปเราก็จะคราฟอุปกรณ์ อย่างแรกก็น่าจะเป็นที่ขุดหินกับขวานมาก่อนนะครับ ขวาน ขวาน ที่เล่นไปตะกออันเก่าเสียไปหมดเลย ขอตัดไม้ขึ้นเพิ่มอีกนิดนึง น้อยกันไป ใช้ทีเดียวก็หมดแล้ว เราจะสร้างบ้านแบบไหนดีคืนแรก ขอคิดดูก่อน ตัดไม้สักครู่นะครับ อุ๊ยอุ๊ย ตัวอะไรมาดัน เอ้า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ได้ไม้ละ ตรงนี้มีประตูอันนี้ด้วย อะไรนะ ประตูเนเธอร์ เนเธอร์ แกะ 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 ถ้าเราจะทำที่นอนคืนแรกเราต้องเอาแกะสีเดียวกันด้วยสิ ผมขอขุดข้าวแป๊บนึง เอาปลูกทิ้งไว้ มันจะได้โตไวๆ หาข้าว หาข้าว ตัดหญ้า หาข้าว ปึ๊บ โอ้ ได้ดอกไม้ ผึ้งมานี่ ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย มีสองตัวด้วย ไป ต้องมีอีกอันนึงเนาะ ตัวหนึ่งมานี่ โอเค ผสมพันธุ์กันเลย แล้วรังมันอยู่ไหนเนี่ย มีไม้สติ๊ก ผมว่าผมต้องใช้หินอะ มันต้องใช้อยู่แล้วล่ะ หินหิน ขอตรงนี้เลยแล้วกัน หิน ง่ายๆ มีหินไหม หิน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  ทำไมมันขุดมาลึกแล้วไม่เจอหินเลย อ๋อ เจอแล้ว ขอหินนิดนึง ของอุปกรณ์นี่ Advancement Advanced Maiden Advancement ขุดหินแป๊บนึงนะครับ บ้านหลบคืนแรก หลบพวกซอมบี้เราจะเอาบ้านแบบไหนดี จริงๆอยู่ในถ้ำก็ดีนะ แต่มันจะง่ายเกินไปว่ะ แค่นี้ก็พอละหิน เอามาพอทำอุปกรณ์นิดๆหน่อยๆ ขอเป็นดาบก่อนดีกว่า ดาบหิน ดาบหินแล้วก็ ผมทำเป็นขวานกับนี่เลยดีกว่า ที่คุณหิน จะได้ตัดไม้ทำอะไรไวๆ ปึ๊บ เป็นที่พิกแอคหิน โอเค ได้มาละ ปึ๊บ เออ อีกอย่างหนึ่ง เราต้องทำที่ปลูกข้าว เป็นจอบ จอบพรวนดิน เออ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันเป็นประตูเนเธอร์ ขอยืมปลูกข้าวก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค จะได้มีอะไรกิน เผื่อเลี้ยงสัตว์ด้วยทำฟาร์มสัตว์ ปั๊บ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 ขอเป็นที่แหล่งอาหารชั่วคราวได้เลยเนี่ย โอเค พอก่อนแล้วกัน เอาไงดีกับแกะ จะฆ่าเลยดีไหม ผมว่าผมเอาเนื้อหมูดีกว่า แกะเก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ขนมัน เอาหมูมาก่อน ไก่ ไก่เก็บไว้เลี้ยง ฟัน โห ได้มาตั้งสามอัน ปึ๊บ ปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ตรงนี้ ปลูกอีก ปึ๊บ แพะปลูกต้นไม้เข้าไป เฮ้ยหมู หมู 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 โอเค ม้าผมว่ามันไม่ได้เนื้อ ม้า มีหมู มีม้า หมู เอาหมูมาก่อน ขอยืมมาเป็นอาหารก่อน โอ้ ตรงนี้เป็นทะเลทราย ไบโอมทะเลทราย มีแซลมอนด้วย แซลมอน แซลมอน ผมมาเอาอ้อยก่อนดีกว่า อ้อย อ้อย คืนแรกคงไม่มีอะไรมากแหละ คงไม่มีตัวอะไร กระต่าย กระต่ายนี่ต้องใช้แครอทเหมือนหมูเลยปะ เอาตกมาตาย เพื่อ เพื่ออะไร โอ้ ออกไป ออกไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ตรงนี้ ปราสาท ปราสาททราย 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 อย่าจม อย่าจม ผมขอเก็บอ้อย มันเรียกอะไร อ้อยแล้วเนาะ ชูการ์เคน อ้อย อ้อย เอาไปปลูกแถวบ้านดีกว่า คืนแรกเราจะฆ่าแกะเลยหรือไม่ หรือว่าเราเอาที่ตัดขนมาตัดมันเลยดีกว่า ผมว่า เออ ฆ่ามันเลยดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะได้ขนมาเลย นอนคืนแรกไปเลย ปึ๊บ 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 ตาย อีกตัวหนึ่ง ขอกดสปริน <laughs> เปลืองอาหารมาก หิวไวมากกดสปริน ตรงนี้ก็เป็นภูเขา ผมว่าผมสร้างบ้านในภูเขาน่าจะสวยกว่า ตรงนี้แหละ อยากได้อยู่ ผมว่าผมเดินดีกว่า แกะมันก็เยอะแถวนี้ เยอะมากด้วย แกะหน่อย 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 เออ สร้างบ้านข้างในดีน่าจะดีกว่า โอ้โห มืดไวมาก ไม่ทันไรจะมืดละ เพิ่งเข้ามาเล่นเอง แป๊บเดียวเอง จะรีบไปไหน เนี่ย บ้านของเราจะเอา ผมจะสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน กล่องค้าผมไม่ได้เก็บมาด้วย ปึ๊บ บ้านนะ บ้าน ผมต้องทำที่ขุด เป็นพวกก่อน ไปขุดดิน ใช้ขวานตัด ปึ๊บ ตรงนี้เลย ไม่ยาก ไม่ยาก สวยดีนะตรงนี้ เอ้า มันตั้งกระโดดออโต้เหรอ ไม่ชอบเลย ปึ๊บ เร็วๆเร็วๆก่อน monster จะเกิด เร็วๆขุด รีบขุด รีบขุด แล้วก็ขุดตรงนี้เข้าไปเลย ง่ายๆ ง่ายๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจจะมืดหน่อย มืดหน่อย มืดแล้ว มืดแล้ว แล้วก็ผมจะเอาเตาคราฟวางไว้ตรงนี้ ผมต้องหาถ่านก่อนสิ ถ่านก็ไม่ยาก ทำเตามา เฟอร์แนนซ์วางตรงนี้ แล้วก็เอาไม้สี่อันพอ แล้วก็เผาไป ไม่ยาก ไม่ยาก ตรงนี้มาหมดเลย ปึ๊บ ปิดไว้ เดี๋ยว monster จะเกิด ดูเงียบสงบไหม คืนนี้ มี monster ไหม มีแต่หมึก โอเค ผมจะทำให้มันกว้างๆหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้ผมหันเห็นเหมืองด้วยนะ เหมืองอยู่ข้างๆอ่ะ จำได้เหมือนจะเห็นอยู่ตรงนี้ เห็นตรงห่างๆตา ขุดนิดหนึ่งก่อน เอ้า ไฟดับ อ๋อ ถ่านไม้ แล้วก็ ต่อไปก็ต้องเป็นสติ๊ก สี่อัน โอเค ได้ไฟมาละ ปึ๊บ ปึ๊บ ข้างนอก ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สเกลตัน เข้าไป เข้าไป โอ้โห มันอยู่ตรงไหนอะ น่าจะอยู่ตรงแม่น้ำ ผมขอทำในมันกว้างๆก่อน มันดูอึดอัด หนักมาก อยู่ในถ้ำ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นคนถ้ำ เออ ใช่ เราหิวแล้ว ขอเนื้อแกะมากินก่อน เนี่ย อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว ปึ๊บ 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 ขุดช้ามาก โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มันอยู่ข้างหน้าเลยวะ ขอกินอาหารก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปไฟกับมัน เอาสักหน่อย เอามันสักหน่อย เข้ามาดิ สแนป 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 ผมจะตาย สแนป หลบ หลบ ตาย ได้กระดูกไหม โอ้โห drop แต่ธนู drop แต่ลูกธนู เอามาทำไม ธนูก็ไม่มี เงียบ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  ผมว่าผมนอนดีกว่า มันอันตรายกันไปละ มีคนแกะเอามาคราฟเตียง ปึ๊บ เย่ ได้แล้ว เอ้า โยนทิ้งทำไม ข้างนอกมีตัวอะไรไหม ไม่มีนะ สิ่งที่ต้องทำ ผมว่าผมลืมลงเหมืองก่อนดีกว่า ปลูก อันนี้ เอ้ย ตัวอะไรวะ ฮะ เอ้า ทำไมมันไม่โดนเผา อ๋อ มันอยู่ในน้ำ ก็มี creeper ตรงนั้น ขึ้นมา อย่า อย่า แน่จริงก็ขึ้นมา ขึ้นมาสิ มันไม่ยอมขึ้นมา ไม่เก่งเลย ไม่เก่งเลย ผมว่าไว้ตรงนี้ก่อน ปึ๊บ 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 โอเค ตรงนี้ก็มี เก็บไว้เยอะ ปลูกไป ปลูกไป ต่อไปผมจะไปหาเนื้อซอมบี้ ตัวมันน่าจะโดนเผาตายไปแหละ นั่นก็อีกตัวมันหลบอยู่ใต้ต้นไม้ ทำไมมันฉลาดจังวะ ผมอยากได้ถ่านกับเหล็กมากตอนนี้ ถ่านกับเหล็ก ตรงนี้ผมขอเป็นไอ้นี่ก่อนดีกว่า หรือว่าเอาหินดี เอาดินก่อนดีกว่า ทำสะพานบ้าน ข้างหลังมีน้ำตกด้วย ปึ๊บ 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 โอเค เราจะได้ไม่ต้องว่ายน้ำผ่านมา มันช้าว่ายน้ำ ผมจะหาอะไร หาเมืองแถวนี้ก่อน โอ้ ตรงนี้มีถ่านดีมาก ขอถ่านหน่อย ขอถ่านหน่อย ถ่าน ถ่าน ถ่านนิดนึง เรายังหาเหล็กไม่ได้เลยคืนแรก คืนที่สองเนี่ย เราต้องไปลงเหมืองอะ ถึงจะหาง่ายๆ ขุดต้องก็ไม่น่าลึกมากถ้าขุดเอง แต่เหมืองน่าจะง่ายกว่า ปึ๊บ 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 ขุดฐานสักครู่ ครับ โอเค สำเร็จ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ ต้นไม้อะไรเนี่ย มันเรียกว่าต้นไม้อะไร ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะ สวยสวย อืม เจออะไรก็เอาไปก่อน ช่วงแรก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ย หมู่บ้านเหรอ อ๋อ ตรงนี้มีอะไร หญ้า หญ้าน้ำด้วย ข้างหน้านี่มันหมู่บ้านนี่นะ ให้เอาจริงดิ มันจะมีทุกอย่างเลยวะเนี่ย ที่นี่ เฮ้ย มีหมู่บ้านจริงๆด้วย สวยมากหมู่บ้าน อ๋อ หมู่บ้าน มี มีระฆังด้วย ทำอะไรได้ ตีไม่ได้เหรอ ตีระฆังไม่ได้ ในหมู่บ้านมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้หมู่ในน้ำมีอะไร โอ้ดีเลย อยู่ใกล้เลย มีทุกอย่างเลยแถวนี้ ปึ๊บ นิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ ข้างบนนู้นก็มี สร้างบ้านอยู่สูงยังวะ <laughs> นู่น ข้างบนเลย ว่าไงเพื่อน มีอะไรให้บ้าง ดีมาก ชุด ห่อห่อ อยู่ข้างในนะมึง ตายไปซะ อืม หลังนี้มีใครอยู่ไหม หลังนี้มีอะไรบ้าง แมป เอ็มเพอร์ เอ็มพายแมปเหรอ ก็คืออะไรอะ ผมขอสติ๊กมาไว้ก่อน อ๋อ แผนที่ อ๋อ ไปแปะบ้านเขาอีก แผนที่ แผนที่ไหนกดสิ อ๋อ เออดีเลย จะได้ไม่หลง เนี่ย ตอนนี้ก็มีแผนที่ โอ้โห มีอาหารให้ด้วย ขอบคุณครับ ไปละ อืม มันมี เอ็น พี ซี แค่ตัวเดียวเหรอ มีแค่ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้อีกตัวนึง โอ้ มีแมว โอ้ ข้าว อันนี้น่าจะเป็นข้าว น่าจะเป็นข้าว ไม่มีแครอท ไม่มีอะไรเลยเหรอ ผมจะเอาแผนที่ทิ้งละ เกะกะ ข้าวตอนนี้มันโตอย่างเนี้ย อ๋อ โตแล้ว โตแล้ว ปลูก เอ้า มาแย่งอีก ข้าวแลกกับเอมเมอรัลด์ โอเค เดี๋ยวปลูกคืนให้ โอ้โห ดีเลย <laughs> มีทุกอย่างเลยตรงนี้ นี่ก็น้ำตกสวยมาก ผมขอเก็บหมู่บ้านนี้ไว้ก่อน ผมว่าซอมบี้มันต้องเกิดแน่ ผมขัง เอ็ม ซี ซี ไว้ก่อนดีกว่า อันนี้เพื่อน ปึ๊บปึ๊บ ผมทำยังไงดีให้ขังมันไว้ ไม่ให้มันออกมาสิ อีกสักตัวหนึ่ง ไปดูข้างบนด้วยบ้างไหม ดูข้างบนด้วย เผื่อจะมี เอ็น พี ซี อยู่ในบ้านจะได้ขังไว้เลย เผื่อเราได้ใช้ได้ใช้ประโยชน์ ปึ๊บปึ๊บ ทำบ้านอยู่สูงมาก สวัสดีเพื่อน เอาขนมปังมา ชุดเกราะเราเอามาใส่ โอเค หมวกไม่เป็นไร หลังนี้มีคนอยู่ไหม หลังนี้มีเตียงด้วย เข้าไป เข้าไป นาย เข้าไปเลย อย่า เข้าไป เราไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนนั้น ตรงนี้มีคอกม้า แต่ไม่มีม้า ใช่ไหม คอกม้าหรือว่าคอกอะไร น่าจะคอกม้าแหละ คอกม้าแต่ไม่มีม้า ข้างหน้านี่ก็บ้านเรา โอ้โห มีทุกอย่างเลย ตรงนั้นก็ถ้ำได้ เดี๋ยวเราไปสำรวจกัน อี พี ต่อไปละ ค่อยไปสำรวจ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอลงไปก่อนละกัน เหมือนเราจะหิวอีกแล้ว ดีมากอะ ตรงนู้นก็ปราสาท ตรงนี้ก็อะไรนะ หมู่บ้านวิลเลเจอร์ ไก่ ไก่ น้องไก่ ปึ๊บปึ๊บ จำได้ว่าบ้านเราอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ ใช่ไหม ให้จำไม่ผิด ของน้องใช่แหละ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไง บ้านเรา <laughs> เดี๋ยวมาทำสะพานข้ามให้มันดีๆหน่อยเลย อืม โอเค อี พี แรกคงไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละ อี พี ต่อไปเราค่อยมาทำอะไรกันต่อ อี พี ต่อไปก็น่าจะลงหาเหล็ก หาเหล็กในถ้ำ ก็น่าจะแค่นี้ก่อนละ เดี๋ยวผมขอไปก่อนดีกว่าครับ เวลามันก็พอสมควรแล้ว ยี่สิบ กว่านาที โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย